มีมีคนพายตอนนี้มีคนพายแม่ พี่เหลิมอยู่ไหนคะพี่เหลิมพี่เหลิมประจำประจำ
ก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์
ท่านผู้ตรวจราชการประธานฝ่ายพฤหัสครับรับไว้แล้วก็เป็นมงคลนะต่อไปจะได้เป็นรัฐมนตรี นางสาวเพชรรัตน์สายทอง นะครับ
ท่านเจ้าคณะภาคสิบสี่และท่านเจ้าอาวาสทำให้เห็นว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้
แขวนครั้งนี้จะได้เป็นผู้ตรวจ แขวนครั้งนี้จะได้เป็นรองผู้ว่าแขวนครั้งหน้าจะได้เป็นผู้ว่า
มาตั้งแต่เช้าได้เห็นภาพบรรยากาศตั้งแต่เริ่มแรกก็เห็นความมีเสน่ห์ของคลองมหาสวัสดิ์แล้วก็ชุมชนแห่งนี้เรายิ่งได้รับทราบจากการรายงานของท่านนายกแล้วทำให้รู้สึกปลื้มใจแล้วก็ยินดีแทนนะคะที่ชุมชนนี้สถานที่นี้เป็นแหล่งที่ ที่จะรักษามรดกของวัฒนธรรมแล้วก็เป็นแหล่งที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ
นางสาวเพชรรัตน์สายทองผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมน้องแอนแล้วก็ที่สำคัญครับหัวใจพระศาสนาหัวใจของคนนครปฐม นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรานุวัตรด็อกเตอร์เจ้าคณะภาคสิบสี่และเจ้าวาดวัดไร่ขิงพระรามหลวงได้เมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ฝ่ายบริชิตและก็ที่สำคัญอีกท่านหนึ่งคือนายกองโทด็อกเตอร์กิวิชัยชัยพรสิรินายอำเภอพุทธมณฑลอำเภอคนเก่งของพวกเราครับท่านนายกตอนนี้มีกิจกรรมเกี่ยวกับคุณต่อเนื่องนะครับ
ใช่ค่ะลำดับต่อไปก็จะเป็น
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะตอนนี้ท่านสสนะคะ ท่านเดินทางมาร่วมงานกับเราด้วยนะคะ
อดีตสส
เมื่อสักครู่นี้ก็ท่านท่านสิริศักดิ์ค่ะได้มา ร่วมเดินเรือตักบาตรท้องน้ำกับเรานะคะต้องขอบคุณท่านสส
ครับท่านผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่นูนมาพอดีเลยอ่านอกจากทางที่ปรึกษารัฐมนตรีนะครับก็เมื่อสักครู่นี้ ไปแล้วนะครับท่านมี งานต้องขอบคุณพี่มนพคำหวานนะครับ
ขออีกลำหนึ่งค่ะสงสัยต้องน้อง น้อง อีกอีกลำหนึ่งอยู่ตรงไหนหนูไม่เห็นเรือ เรืออีกลำนึงอยู่ตรงไหนคะเรืออีกลำนึงอยู่ตรงไหน ตอนนี้ดูเห็นเรือแม่แค่ลำเดียวอะ แล้วเรือพี่เหลิมอยู่ไหนอะคะเห็นแต่เรือพี่นกตอนนี้ มีแม่เพลงแล้วถ้าไม่มีจังหวะจากโคนไม่มี มีมีคนพายแต่ไม่มีคนพายแม่ พี่เหลิมอยู่ไหนคะพี่เหลิมพี่เหลิมประจำประจำเรือ เอ่อ ตกลงเรือพี่เหลิมมาไหมถ้าไม่มาเดี๋ยวจะได้หาเรือใหม่ หาเรือใหม่เรืออบตว่างใช่ไหม น้องเสื้อสีเสื้อม่วงเรืออบตว่างใช่ไหม อ๋อกำลังพายมา พี่เหลิมพี่เหลิมไม่ต้องพายค่ะใส่เครื่องมาเลยค่ะ ต้องขออภัยแม่ด้วยนะคะติดขัดอันใดต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะค่ะ อ่าเรือที่เหลือมาแล้ว เดี๋ยวหนูขออนุญาต การแสดงเพลงเรือของศิลปินแห่งชาติคุณแม่ศรีนวลขาวอาจพร้อมด้วยคณะนะคะและในส่วนของสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมนะคะก็สนับสนุนในการจัดตกแต่งเรือเทิดพระเกียรติรัชกาลที่สี่นะคะต้องกราบขอบพระคุณทั้งสำนักวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมและสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมในโอกาสนี้ด้วยค่ะและก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะคะที่มาร่วมกันในพิธีตักบาตรท้องน้ำและในช่วงเช้านะคะและยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวจะมีการละเล่นของทางอบตมีการแข่งสั้นๆหนูเสียวแวบเลยค่ะเป่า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 
เออสิบนิ้วลูกจาก ประนมละสองก่อนกราบก้ม วันทาลูกขอกราบก้มมาเอ้ยประนมก่อนลูกเขาไหว้คุณบิดร มารดาไหว้ครู พระแม่ คงคาไหว้สำเร็จเสร็จสับจึงหันกลับหน้ามาตรงกลางลูกขอไหว้แม่ยานาง นาวาขอให้มานั่งอยู่ในคอขอให้มาตอดปัญญาให้ขึ้นคลองลงคลองมันยังกับท้องคาราให้ถูกใจท่านที่มา ที่มาชมเมยถูกใจท่านที่มา ชมเมยขึ้นคลองลงคลองมันยังกับท้องคาราเอาคลอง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 มันยังกับท้องคาราให้ถูกใจท่านที่มา ที่มาชมเอ่ย อ้าวเชียร์ เชียร์เออเข้าที่สั่งสอนให้ข้าเจ้า ที่ชาวคารมทาไม่จำท่านให้จดในแบบบท ประพันธ์ท่านช่วยเหลือเพื่อดิฉัน แต่ฉันประถมในเชิงชน ประชันทำให้ดิฉันมีชาวลูกขอบูชาไว้เหนือกล่าว เหนือผมลูกขอเชิญคุณครูมาสิงสู่สถิตร้องอะไรก็อย่าให้ผิด ให้ติดลมลูกขอเชิญคุณครูมาสิงสู่ สถิตขอให้ หัวคิด ลูกแหลมคมคำรบสองรองลงมาไหว้บรรดาท่านผู้ฟังข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลัง ที่มาชมมาชมเชยชื่นชอบคณะขอขอบพระคุณท่านขอบคุณที่ให้การ สนิทสนมขอบคุณมาชมเชยชื่นชอบคณะ
เชียร์ไอพรได้คนละร้อยร้อยล้านเลยนะคะโอ้ยมีหลายคนนะคะลำดับหากินได้สามปีอะค่ะ
ดีก็ทุกๆคนนี่
แม่ก่อนจะถูกน่ะกลับไปซื้อก่อน เออเออเออ จะขอทดแลนจะขอทดลองแทนคุณที่การุณค
จรจะขออวยอวยพร ช้าๆหน่อย ฉันมีได้เด็กมันให้แล้วจะให้มั้งฉันมีแม่เพลงคนนึงขาย ใจให้ส่ง ใจส่งใจ ต้องการขอให้เธอ